สวัสดีครับพี่ก๊อฟนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Arknights นะครับสำหรับคนที่รอสัญญาณกิจกรรมใหม่ของเกม Arknights ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับ แล้วก็เป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับว่ากิจกรรมที่เราจะได้เจอน่ะก็จะเป็นกิจกรรมของไทฟอน ส่วนวันที่จะมาอันนี้ทางการยังไม่ได้แจ้งนะครับ แต่เดานะครับว่าน่าจะไม่เกินวันที่ 27 เที่ยงคืน เพราะว่าวันนั้นจะมีอัปเดตใหญ่นะครับ ซึ่งอาจจะมาก่อนสักวัน 2 วันก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าข้อมูลของไทฟอนเนี่ยอยู่ใน Data เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนวันที่ 27 ที่มีอัปเดตใหญ่น่าจะเป็นของที่ใหญ่กว่าอย่าง IS4 ใครที่รอ IS4 ก็เตรียมตัวเลยนะครับแต่ว่าวันที่ 28 แล้วกันวันที่ 28 ได้เล่นแน่นอนนะครับ ส่วนวันนี้แน่นอนนะครับก็จะมารีวิวไทฟอน หลายๆ คนก็จะมีคำถามทุกครั้งเลยที่มีตัวละครใหม่เข้านะครับถามว่าไทฟอนน่าเปิดไหม ถ้าตอบสั้นๆส่วนตัวนะครับ พี่เปิดแล้วก็พี่ปั้นและพี่ใช้ด้วยนะครับ ถ้าต่อแต่นี้ไปลงด่านอะไรแล้วพกน้องไปตลอดเลยเนี่ย ไม่ต้องแปลกใจนะครับ พี่ว่าตัวนี้ติดมือ <laughs> ในความคิดพี่นะครับ พี่คิดว่าไทฟอนใช้ง่าย ซึ่งเมื่อก่อนเคยบอกว่าโรซ่าใช้ยาก แต่ด้วย basic ปัจจุบันไง เกมมันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ปัจจุบันโรซ่าก็ไม่ใช่ตัวใช้ยากแล้วนะ แต่ว่าไทฟอนเนี่ยความซับซ้อนมันก็ประมาณโรซ่าแหละนะครับ เอาว่าพอรู้หลักไม่ยากเลยนะครับ
協力することになった以上、道中で異常な現象に出くわした時は、私が代わりに対処しよう。コードネーム、ティフォンでいい。これは母が残してくれた角飾りにあった名でな。恐ろしい響きだという人もいるようだが。
ก็มาเรียนรู้กันเลยนะครับ เริ่มจากไทฟอนเป็นสาย Besieger นะครับ สายเครื่องยิงปิดล้อม จะเรียกว่าเป็นอาวุธหนักก็ได้นะครับ ระยะโจมตีของสายนี้มันจะค่อนข้างแปลกประหลาดนิดนึง ถ้าดูตามรูปเนี่ยก็จะเห็นชัดนะครับว่าระยะยิงเนี่ยมันไกลที่สุดได้ถึงช่องที่ 4 ด้วยนะครับ แต่ว่าด้านหน้า 1 ช่องเนี่ยยิงไม่ได้นะครับ ถ้าเทียบกับพวกสายยิงระเบิดนะครับ มันก็ไกลเท่ากันนะครับ แต่ว่ามันจะมีระยะกว้างข้างบนกับข้างล่างเนี่ยได้อีกข้างบน 2 ช่องข้างล่าง 2 ช่อง ระยะเป็นเอกลักษณ์มากนะครับ โดยทั่วไปแล้วสายนี้จะมี attack speed อยู่ที่ 2.4 นะครับ เมื่อเทียบกับพวกสายยิงเครื่องระเบิดแล้วอยู่ที่ 2.8 พวกนั้นช้ากว่านะครับ แต่ 2.4 วินาทีเนี่ยก็ถือว่าช้านะครับทำให้ DPS ของไทฟอนเนี่ยไม่สุดนะครับ ถึงการโจมตีจะมากก็ตาม แต่คำนวณ DPS ออกมาจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับในบรรดาสายนี้ด้วยกันนะครับไทฟอน Attack สูงสุดนะครับอยู่ที่ 1,189 อันนี้ต้องเก็บค่าทัดแล้วก็ทำโพ 4 นะครับ ค่าลงสนามนะครับอยู่ที่ 24 สามารถลดได้สูงสุดนะครับเหลือ 22 นะครับ อันนี้จากโพเต็มนะครับ ซึ่ง 24 ก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เอาว่าถ้าได้ซ้ำมาอีกตัวหนึ่งนะ อันนี้คือโพ 2 จะเหลือ 23 ถือว่าโอเคเลยนะครับ เวลาในการลงสนามอีกรอบนะครับ 70 วิ จะลดได้อีก 4 วินะครับที่โพ 3สำหรับคนที่จะขึ้นลงใหม่นะครับ ซึ่งจาก status ที่ให้มานี้นะครับ ด้วย Attack ที่สูงนะครับ ระยะโจมตีที่เป็นเอกลักษณ์เนี่ย เอาว่ามิวซิสสามารถ Copy เอาไปใช้ได้เลยนะครับ เป็นสายที่มิวซิสนิยมนะครับ เอาไปใช้ Copy ร่างโคลนที่เป็นระยะโจมตีไกลครับ สกิลอัตลักษณ์ของสายนี้นะครับ บอกว่าจะโจมตีศัตรูที่น้ำหนักเยอะที่สุดก่อนเสมอนะครับ โดยทั่วไปแล้วเขาออกแบบมาให้สายนี้โจมตีพวกเกราะหนักนะครับ วันนี้ขอเว้นไว้กรณีหนึ่งนะ เพราะว่าว่าเล่น Arknights มาเยอะนะครับ แล้วก็มันมีการโกงน้ำหนัก คือบอสบางตัวที่เคยน้ำหนัก 1 น้ำหนัก 2 ก็ปรับให้กลายเป็นน้ำหนัก 5 น้ำหนัก 7 ได้ครับ คือพอมันน้ำหนักเบาปุ๊บเราจะบูลลี่มันได้ไงเขาก็เลยกันการบูลลี่นะครับ อันนี้ขอละไว้นะครับ แต่โดยทั่วไปแล้วนะครับ พวกศัตรูกระจอกหมาแมวเนี่ยน้ำหนักก็จะเบานะครับ แต่ตัวที่เป็นระดับบอสหรือพวกระดับ elite เนี่ยเขาดูตามภาพลักษณ์นะครับอ้วนๆหรือว่าใส่เกราะหนักมาน้ำหนักมักจะเยอะนะครับ สายนี้จะเพ่งเล็งพวกนี้ก่อนเอาว่าใครน้ำหนักเยอะสุดยิงคนนั้นก่อนนะครับ แล้วพอน้ำหนักเยอะมักจะแปรผันตาม defense นะครับ น้ำหนักมากมักจะ defense มากด้วยนะครับ ซึ่งเขาออกแบบมาให้ถูกงานนะว่าใครน้ำหนักเยอะสายนี้นะครับจะมีพลังโจมตีที่สูงนะครับ รวมถึงมีความสามารถในการทะลุ defense เข้าไปได้นะครับ รู้จักไทฟอนต้องรู้จักก่อนนะครับ ว่าน้องจะยิง defense เยอะก่อน ถ้าจะจริงจังมากกว่านั้นนะครับ ก็คือไปทราบน้ำหนักของศัตรูทุกตัวเลยก็ได้นะครับ จะได้รู้ว่าน้องจะเล็งใครก่อนนะครับ ไปดูสกิล TALENT 1นะครับ สกิล TALENT 1จะได้มาตอน E1 นะครับ ทุกครั้งที่ไทฟอนโจมตีนะครับ จะค่อยๆสะสมไม่สนใจ defense ของศัตรูนะครับ ซึ่งที่ E1 เนี่ยจะไม่สนใจฮิตละ 5%นะครับ ถ้าขึ้น E2 จะไม่สนใจอีก 5%ต่อฮิตนะครับ แล้วถ้าทำ Module X Level 2 นะครับ จะไม่สนใจอีก 1%ถ้าขึ้น Level 3 จะไม่สนใจอีก 1%สูงสุดไม่สนใจต่อฮิตนะครับ อยู่ที่ 12%แล้วการไม่สนใจนะครับ จะไม่สนใจได้สูงสุดรวมนะครับ ที่ E1 อยู่ที่ 40%นะครับ ถ้าขึ้น E2 เนี่ยจะเพิ่มไม่สนใจสูงสุดได้อีก 10%เป็น 50% Module X Level 2 ไม่สนใจ Defense สูงสุดรวมอีก 5%นะครับ ถ้าขึ้น Level 3 ได้อีก 5%เอาเป็นว่าถ้าขึ้น E2 นะครับ สามารถสะสมไม่สนใจ Defense ได้สูงสุดอยู่ที่ 50% Module X Level 3 ได้อีก 10%นะครับ เดี๋ยวก็สรุปอีกทีนะครับ แล้วเอฟเฟกเนี่ยมันจะหายไปก็ต่อเมื่อไทฟอนหยุดโจมตีนะครับ ที่ E1 เนี่ยถ้าหยุดโจมตี 3 วิ buff ทั้งหมดนี้หายนะครับ แต่ถ้าขึ้น E2 เนี่ยจะเพิ่มเวลาให้อีก 5 วิเป็น 8 วิ ถ้า Module X Level 3 นะครับจะได้เพิ่มอีก 2 วิ เอาเป็นว่าที่ E2 ถ้าหยุด 8 วิ buff หาย แต่ถ้า Module X Level 3 นะครับ หยุด 10 วิหาย มาตรงนี้เพื่อกระชับอีกครั้งหนึ่งนะครับ สรุปสำหรับคนที่จะทำแค่ E2 นะครับ ไม่ทำโมดูล ทุกครั้งที่โจมตีเนี่ยไทฟอนจะไม่สนใจ defense ของศัตรูนะครับ 10%ต่อฮิตนะครับ ซึ่งมันสามารถสะสมได้ 50%ก็คือโจมตี 5 ฮิตก็เต็มละ ซึ่ง buff นี้จะหายไปเมื่อไทฟอนหยุดโจมตีนาน 8 วินาที ซึ่ง Attack Speed อยู่ที่ 2.4 ดังนั้น ระยะเวลาค่อนข้างกว้างนะครับ ควบคุมได้อยู่ แต่สำหรับคนที่จะไปให้สุดนะครับ ถ้าทำโมดูล X Level 3 เนี่ย ทุกครั้งที่โจมตีจะไม่สนใจ Defense ของศัตรู 12%นะครับ สามารถสะสมได้ 60%ซึ่งก็คือ 5 ฮิตเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขในการหยุดเนี่ย เอาว่าถ้าหยุดนาน 10 วินาที buff นี้จะหาย ซึ่งก็ยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับ สรุปสั้นๆก็คือยิ่งยิงยิ่งเจาะเกราะมากขึ้นนะครับ มาดูสกิล talent ที่ 2 นะครับ จะได้มาตอน E2 นะครับ เมื่อใช้สกิลนะครับ ขณะใช้สกิลเท่านั้นนะครับ การโจมตีครั้งแรกต่อศัตรูแต่ละตัว จะสร้างความเสียหายเป็น 170%นะครับ สามารถเพิ่มได้อีก 10%ที่โพ 5 แล้วทำให้เป้าหมายนั้นนะติด slow ด้วย 3 วินะครับ เฉพาะฮิตแรก ไม่ว่าจะเป็นศัตรูตัวไหนนะครับ เฉพาะฮิตแรกจะโดนสกิล talent 2นะครับ สังเกตที่สกิล talent 1และ talent 2นะครับ ค่อนข้างยืดหยุ่น ไม่ได้มีการจำกัดเรื่องของน้ำหนักนะครับ เมื่อเทียบกับสกิล talent ของโรซาโรซาบอกว่าเมื่อโจมตีศัตรูที่มีน้ำหนัก 3 หรือมากกว่าเนี่ยจะไม่สนใจพลังป้องกันได้สูงสุดถึง 60%นะครับ ถ้าทำโมดูลของโรซาบอกว่า ถ้าโจมตีศัตรูในน้ำหนัก 3 หรือมากกว่าเนี่ยจะมี damage เพิ่มเติมนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 60%โรซาจะมีความจำกัดอยู่ที่น้ำหนักนะครับต้อง 3 หรือมากกว่าเท่านั้นนะครับ แต่สำหรับไทฟอนก็สามารถไม่สนใจ defense ได้สูงสุดถึง 60%เช่นกัน แต่ว่าต้องค่อยๆสะสมนิดหน่อยนะครับ คือยิง 5 ฮิตก็ครบแล้วนะครับ 60%ลองจำลองสถานการณ์ว่ามีศัตรูน้ำหนัก 2 นะครับ ซึ่ง defense เยอะมากเลย เอาว่าโรซ่าไม่สามารถลด defense ของพวกน้ำหนัก 1 น้ำหนัก 2 ได้นะครับ แต่ว่าไทฟอนทำได้ มาเรื่องของโมดูลนะครับ ณ ปัจจุบันมีแค่โมดูล X เท่านั้นนะครับ ถ้าสักวันหนึ่งโมดูล Y มาเดี๋ยวจะมาว่ากันอีกทีนะครับ โมดูล X ของไทฟอนบอกว่าจะได้ HP สูงสุดนะครับที่เลเวล3เนี่ยอยู่ที่ 210 นะครับสำหรับตัวยืนบนที่เลือด 1,900 ถือว่าความอยู่รอดสูงนะครับ ยิ่งเมื่อดูระยะโจมตีของไทฟอนแล้ว ซึ่งต้องหาจุดปลอดภัยยืนอยู่แน่ๆครับ ดังนั้นพี่ว่าเป็นตัวที่ตายยากมากตัวหนึ่งนะ แล้วก็สามารถเพิ่ม Attack นะครับได้สูงสุดถึง 90 หน่วยที่เลเวล3นะครับ โมดูลนี้จะมีผลเฉพาะตัวที่น้ำหนัก 3 หรือมากกว่านะครับ คือเมื่อโจมตีตัวที่มีน้ำหนัก 3 หรือมากกว่าเนี่ยจะเพิ่ม Attack เป็น 115%นะครับ ซึ่งโมดูล X ของไทฟอนจะไปสนับสนุนสกิล Talent 1นะครับทำให้ที่เลเวล3นะครับต่อฮิตจะเพิ่มอีก 2%แล้วไม่สนใจ defense ได้สูงสุดรวมอีก 10%นะครับ แล้วเวลาในการที่สกิลจะถูกยกเลิกเนี่ยจะเพิ่มช่วงให้อีก 2 วินาทีกลายเป็น 10 วินะครับ ขอสรุปสั้นๆตรงนี้เลยนะครับว่าถ้าใครได้ไทฟอนมาแล้วจะใช้นะครับ ต้องทำโมดูล ถ้าไม่ทำโมดูล damage หายไปเยอะเลยนะครับ รวมถึงโลซ่าเหมือนกันนะครับ เมื่อก่อนคนใช้น้อยนะครับ แต่พอทำโมดูลนี่คือแรงต่อพวกน้ำหนัก 3 ขึ้นเยอะเลยนะ เพิ่ม damage ขึ้นมหาศาลนะครับ ลงทุนหน่อยนะครับ เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าแน่นอนในการทำโมดูล X Level 3 นะครับ ไว้ดูสกิลฐานนะครับ E0 นะครับ ถ้าไปไว้ที่ห้อง Reception เนี่ย ตัวของไทฟอนจะหาเบาะแสเร็วขึ้น 10%นะครับ แต่ว่าหากร่วมงานกับเจ้าหน้าที่จากซามี่นะครับ จะเร็วขึ้นอีก 5%แล้วก็จะใช้ Moral นะครับ คือเหนื่อยเร็วขึ้นนะครับ บวก 0.5 ต่อชั่วโมง ซึ่งเจ้าหน้าที่จากซามี่ก็จะมี 6 คนนี้นะครับ ส่วนสกิลที่ 2 นะครับ ที่ E2 เนี่ยไปไว้ที่ห้อง training นะครับ จะฝึก sniper เร็วขึ้น 30%แต่ถ้าเป็นสายเดียวกันแล้วนะครับ จะช่วยเพิ่มได้อีก 45%เลย โดยรวมแล้วสกิลฐานก็ไม่ได้อะไรเป็นพิเศษนะครับ เอาว่าเน้นไปที่สกิลต่อสู้แล้วกัน ที่สกิลต่อสู้นะครับ สกิลที่ 1 เป็นสกิลแบบกดใช้นะครับ เอาว่าทุกสกิล 1 2 3 เป็นสกิลแบบกดใช้หมดเลยนะครับ ที่สกิล1เนี่ยใช้ SP นะครับ 39 ที่เลเวล7นะครับ 35 ที่ Master 3 เมื่อลงสนามไปจะได้ SP มา 10 นะครับ ที่เลเวล7นะครับ แต่ถ้าเป็น Master 1เนี่ยลงสนามจะได้ SP มา 15 โดยทันทีนะครับ แล้วเมื่อกดใช้เนี่ยอยู่นาน 35 วินาที จะทำการเพิ่ม Attack นะครับ 34%ที่เลเวล7นะครับ แล้วก็ 45%ที่ Master 3 และทำการเพิ่ม Attack Speed นะครับ 35 หน่วยที่เลเวล7นะครับ ซึ่งจะลดเวลาเหลือ 1.78 วินาทีในการโจมตี 1 ครั้ง ที่ Master 3 จะเพิ่ม Attack Speed 45 หน่วย ซึ่งจะลดเวลาในการโจมตีเหลือ 1.66 วินาทีต่อการโจมตี 1 ครั้ง damage สูงสุดของสกิลนี้อยู่ที่ 2,133 นะครับ แล้วเมื่อคิด Talent 2 นะครับ คือฮิตแรกจะแรง 3,626 คิดจากศัตรูน้ำหนัก 3 ด้วยนะครับ ซึ่งสกิลนี้นะครับสามารถทำ DPS ได้สูงสุดอยู่ที่ 1,322 ซึ่งด้อยที่สุดในบรรดาสกิลทั้งหมดนะครับ ซึ่งเป็นสกิลเดียวที่เพิ่ม Attack Speed นะครับ ก็อาจจะแปลกใจ เอ๊ะ ก็มันเพิ่ม Attack ก็เยอะนี่นา เพิ่ม Attack Speed ก็เยอะนี่นา แต่ว่าสกิลอื่นมันหลายฮิตนะครับ คือถ้าจะมองหาความดีงามของสกิลนี้นะครับ ก็คือช่วงเวลาในการโจมตีแต่ละครั้งต่ำสุดอยู่ที่ 1.66 วิ ก็ถือว่าโจมตีเร็วที่สุดในบรรดาสกิลทั้งหมดนะครับ แต่หาคนขึ้น Master 3 ยากมากนะครับสกิลนี้ มาดูสกิลที่ 2 นะครับ สกิลที่ 2 เนี่ยใช้ SP นะครับ 51 ที่เลเวล7นะครับ ถ้าจะลดอีก 1 นะครับ ต้อง Master 3 เท่านั้น แต่เชื่อเถอะว่าสกิลนี้ใครก็อัพ Master 3 นะครับ เมื่อลงสนามนะครับจะได้ SP มาฟรีๆนะครับ 40 ที่เลเวล7นะครับแล้วก็ 42 ที่ Master 3นะครับเมื่อกดใช้เนี่ยท่านี้อยู่นาน 20 วินาที แต่จริงๆแล้วนะครับเมื่อกดครั้งที่2เนี่ยครับมันก็จะติดตลอดกาลไปเลยเหมือนพี่ทรอนนะครับ ถ้าดูจังหวะนะครับก็คือเมื่อลงสนามปุ๊บได้ SP มา 40 นะครับเก็บ SP อีก 10 หรือ 11 เนี่ย ก็ใช้ได้ครั้งแรกนะครับ 20 วิ แล้วก็รออีก 50 SP นะครับ สกิลก็จะติดตลอดไปเลย คือเมื่อสกิลนี้ทำงานนะครับ จะเพิ่ม Attack 35%ที่ Level 7 นะครับ เพิ่ม Attack 50%ที่ Master 3 การโจมตีจะเปลี่ยนเป็นการโจมตี 2 เป้าหมาย แต่ว่ามันสามารถซ้ำเป้าหมายเดิมได้นะครับ ถ้ามันเหลือเป้าหมายเดียว ดังนั้นมันคือการโจมตี 2 ฮิตนั่นแหละ แต่ว่าถ้ามันมี 2 เป้าหมายปุ๊บ มันจะโจมตี 2 เป้า ซึ่งการจัดลำดับก็ยังเหมือนเดิมนะครับ จากสกิลอัตลักษณ์บอกว่าจะโจมตีศัตรูที่น้ำหนักมากกว่าก่อน ก็ว่าถ้ามีศัตรูน้ำหนัก 4 กับ 3 2 นะครับ ดังนั้นมันจะตีตัว 4 กับตัว 3 ก่อน ตัว 2 ยังไม่ยิง เท่านั้นยังไม่พอนะครับ แต่ละฮิตเนี่ยจะมีโอกาส 40%นะครับที่จะทำให้เป้าหมายติด stun นาน 1 วินาที ท่านี้ damage สูงสุดนะครับอยู่ที่ 2,206 ความแรงฮิตแรกจาก Talent 2 จะแรง 3,750 นะครับ ท่านี้ DPS นะครับอยู่ที่ 1,840 นะครับ อันนี้คือมันเป็นการโจมตี 2 ฮิตไง ดังนั้น DPS มันจะดีกว่าท่าที่ 1 นะครับ ซึ่ง Attack Speed มันยังอยู่ที่ 2.4 วินาที ดังนั้นถ้าเพิ่ม Attack Speed ให้อีกหน่อยหนึ่งนะครับ DPS จะดีขึ้นมากเลย สรุปสั้นๆนะครับ ท่านี้เมื่อกดครั้งที่ 2 นะครับ จะทำการเพิ่ม Attack ได้ 50%แล้วก็เปลี่ยนการโจมตีเป็น 2 ฮิตนะครับ ซึ่งเมื่อมีศัตรู2ตัวมันยิงเป็น 2 เป้านะครับ และมีโอกาส 40%ที่จะทำให้เป้าหมายติด stun นาน 1 วินาที ซึ่งการกดครั้งที่ 2 จะทำให้ระยะเวลาเนี่ยไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ซึ่งเมื่อเทียบ DPS แล้วนะครับ มันพอๆกับทรอนสกิลที่ 3 แต่ด้วย Attack ตั้งต้นของทรอนต่ำกว่า แล้วทรอนไม่มีเจาะเกราะนะครับ ดังนั้นถึง DPS ของทรอนจะดูเหนือกว่า แต่เมื่อเจอศัตรูที่ Defense มากกว่าแล้วทรอนไม่สามารถทำ damage ได้เท่าไทฟอนนะครับ แต่ด้วยความเร็วของทรอนมันสามารถเคลียร์ศัตรูตัวเล็กได้เร็วกว่า แต่ไทฟอนมัน Attack Speed ต่ำนะครับ แต่ไทฟอนก็จะโจมตีศัตรูที่น้ำหนักมากกว่าก่อนใช่ไหมถือว่าใช้คู่กันได้นะครับ ให้ไทฟอนจัดการตัวเกราะหนัก แล้วก็พวกตัวหมาหมาแมวแมวให้ทรอนจัดการก็ได้นะครับ ถือว่าน่าจะทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ อันนี้เทียบขณะที่ทรอนยังไม่ได้โมดูลนะ เมื่อเทียบกับสกิลที่ 2 ของ โรซาโรซาจะทำการเพิ่ม Attack ได้สูงสุด 90%นะครับ และเพิ่มการโจมตีไปอีก 1 เป้าหมาย ซึ่งคือ 2 เป้าหมายจริงๆนะครับ ไม่สามารถยืดหยุ่นเหมือนไทฟอนที่สามารถโจมตีซ้ำเป้าหมายเดิมได้ถ้าเหลือเป้าหมายเดียว และยังแพ้เรื่องความยืดหยุ่นของหลอด SP รวมถึงการกดสกิลครั้งที่ 2 ของไทฟอนมันติดตลอดไป ดังนั้นโรซ่าจะแรงเฉพาะกับพวกตัวที่น้ำหนัก 3 หรือมากกว่าในช่วงที่ขณะที่กดสกิลเท่านั้นนะครับ สรุปสกิลที่ 2 นะครับท่านี้นิยมขึ้น Master 3นะครับแต่ว่าการขึ้น Master 3เนี่ยจะได้เพียงแค่โจมตีแรงขึ้นเท่านั้นนะครับ SP ที่ได้ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะครับดังนั้นจะใช้เลเวล7ก็ได้นะครับเลเวล7เนี่ยจะเพิ่ม Attack ได้ 35% นะครับแต่ว่าที่ Master 3เนี่ยจะได้สูงสุดไปอีก 15% แต่พี่ก็เชื่อนะครับว่าคงจะขึ้น Master 3 กันอยู่ดีนะครับเพราะว่าจะเป็นสกิลที่ค่อนข้างใช้สะดวกสบายใช้ได้ทุกด่านเลยนะครับซึ่งไทฟอนสามารถโจมตีศัตรูตัวบินได้ซึ่งการโจมตีฮิตแรกจาก Talent 2ก็ slow ศัตรูได้แล้วใช่ไหมครับแล้วท่าที่ 2 ยังมีโอกาสทำให้ศัตรูติด stun ด้วยแถมยังเป็นการโจมตี 2 เป้าหมายด้วยศัตรูมาเยอะก็สามารถรับได้แล้วถ้าเหลือศัตรูเพียงเป้าหมายเดียวซึ่งตัวของไทฟอนเนี่ยมีหน้าที่ในการโจมตีศัตรูพวกเกราะหนักอยู่แล้วดังนั้นถ้าเหลือเป้าหมายเดียวเนี่ยก็คือเป็นการโจมตี2ฮิตเข้าไปก็ถือว่าถูกงานของมันอยู่แล้วนะครับดังนั้นพี่ว่ามันยืดหยุ่นหลากหลายสุดๆเลยนะครับท่านี้ ชี้แจงเรื่อง DPS นิดนึงนะครับ DPS ที่คำนวณอยู่ในคลิปต่างๆเนี่ยมันคำนวณจาก Defense ของศัตรูอยู่ที่0นะครับดังนั้น DPS ของไทฟอนเนี่ยมันจะไม่ลวงตาเพราะว่าไทฟอนสามารถเจาะ Defense ศัตรูได้สูงสุดถึง 60% เลย แต่สำหรับตัวละครอื่นเช่น Attack ตั้งต้นมันอยู่ที่ประมาณสัก700เองแต่ด้วย Attack Speed มันสูงมากมันเลยสร้าง DPS ได้แบบดูมหัศจรรย์นะครับแต่ว่าเวลาเจอตัว Defense พันเนี่ย อาจจะตีไม่เข้าก็ได้นะดังนั้น DPS ที่เห็นของไทฟอนนี่คือของจริงนะครับดังนั้นเชื่อได้เลยว่ามันแรงแน่ๆนะครับ มาดูสกิลที่3นะครับเมื่อกี้สกิลที่2ก็ว่าเจ๋งแล้วนะครับสกิลที่3นี่ว่าสุดยอดนะครับเป็นท่าที่หาตัวอื่นเลียนแบบยากมากนะครับสกิลนี้ใช้ SP 43 ที่เลเวล7นะครับ40 ที่ Master 3 SP มาตามระยะเวลาตามปกตินะครับเมื่อลงสนามนะครับจะได้ SP มา 25 ทุกเลเวลนะครับเอาว่าเมื่อลงสนามไปเนี่ยรออีกประมาณสัก 15-18 วินาทีสามารถกดใช้ได้ละครั้งที่ 1 เมื่อกดใช้นะครับจะได้กระสุนมา 8 นัดนะครับที่เลเวล7 10 นัดที่ Master 3 เป็นสกิลแบบกระสุนนะครับก็คือเมื่อกระสุนหมดก็คือปิดสกิลนะครับหรือจะปิดสกิลเองก็ได้นะครับท่านี้ เมื่อกดใช้นะครับ1นะครับเป็นข้อเสียเพิ่มเวลาในการโจมตีแต่ละครั้งไป 3.1 วินาทีกลายเป็น 5.5 วินาทีต่อการโจมตี 1 ครั้งโจมตีช้ามากนะครับแต่ว่าการโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยมันสูงสุดได้ถึง 5 ฮิตเลยนะครับ ส่วนที่ 2 บอกว่าเมื่อเปิดใช้งานนะครับจะทำการ mark เครื่องหมายศัตรูที่อยู่ในระยะโจมตี 1 เป้าหมายก็เช่นเคยนะครับมันจะต้องล็อกศัตรูที่น้ำหนักมากที่สุด เมื่อล็อกแล้วจะมีเครื่องหมาย mark ที่ศัตรูตัวนั้นนะครับ เมื่อ mark แล้วระยะโจมตีของไทฟอนเนี่ยจะเหลือเฉพาะรอบๆเป้าหมายนั้นเท่านั้นนะครับไม่ว่าเป้าหมายนั้นจะเคลื่อนไปที่ไหนก็ตามนะครับไทฟอนจะยิงเฉพาะเป้าหมายที่ mark เท่านั้น เว้นแต่ว่าศัตรูตัวนั้นตายจะทิ้งเครื่องหมายไว้บนพื้นนะครับก็จะตีได้เฉพาะที่พื้นนั้นเท่านั้น การโจมตี1ครั้งจะเป็นการโจมตีแบบสุ่มนะครับซึ่งสามารถโจมตีได้ครั้งละ4ฮิตที่เลเวล7นะครับแต่ถ้าขึ้น Master 1จะโจมตีได้5ฮิตนะครับซึ่ง แต่ละฮิตเนี่ยแรงเป็นกายภาพแรง 160% ที่เลเวล 7 175% ที่ Master 3 แล้วทำให้เป้าหมายเนี่ยติด stun นาน 0.4 วินาทีด้วยนะครับ ทุกฮิตนะฮะ มาทำความเข้าใจอีกรอบนะครับ เมื่อทำการกดใช้ skill นี้นะครับ ระยะเวลาโจมตีนะครับจะกลายเป็น 5.5 วินาทีจากการโจมตี 1 ครั้ง แต่เป็นการโจมตี 4-5 ฮิตนะครับ ซึ่งแต่ละฮิตเนี่ยแรงได้สูงสุด 175% เมื่อใครโดนไปจะติด stun นาน 0.4 วินาทีด้วย ซึ่งเมื่อทำการกดใช้ครั้งแรกจะทำการเลือกศัตรูในระยะโจมตีนะครับที่น้ำหนักมากที่สุด 1 เป้าหมาย และระยะโจมตีจะเปลี่ยนเป็นวงรอบเป้าหมายนั้นเท่านั้นนะครับ แล้วพอยิงไป 1 ครั้งเนี่ยโจมตี 4 ฮิตจะเป็นการโจมตีแบบสุ่มนะครับ แต่ว่าถ้ามีศัตรูตัวเดียวเท่านั้นนะคือตัวที่ถูกล็อกเนี่ยนั้นก็จะโดนไปเต็มๆเลย 5 ฮิตนะครับ ความพิสดารของท่านี้ก็คือถ้ามันล็อกใครแล้วเนี่ยไปที่ไหนก็ตามนะจะเดินไปมุมไหน มุดกระไดออกมาเนี่ยก็โดนเล็งอยู่ดีนะครับ แล้วก็ขณะที่เป็นอมตะที่บอสเป็นอมตะอยู่เนี่ยเอาว่ายังไม่ยิงนะครับค่อนข้างฉลาด ซึ่งมีกระสุนได้สูงสุด 10 นัด แต่ว่าแต่ละนัดเนี่ยก็คือการโจมตี 5 ฮิตนะครับ ซึ่งท่านี้นะครับความแรงสูงสุดอยู่ที่ 2,574 ซึ่ง ฮิตแรกจาก Talent 2 แรง 4,372 นะครับ ท่านี้ DPS ถือว่าดีนะครับ ก็คืออยู่ที่ 2,536 skill ที่ 3 นี่คือง่ายๆเลยนะครับ น้องก็เอาไทฟอนไปวางอยู่ในจุดที่ปลอดภัย รอให้เป้าหมายบอสสักตัวก็ได้นะครับ ตัวที่น้ำหนักมากสุดที่น้องต้องการจะฆ่ามันน่ะ เดินตัดผ่านแล้วก็กด skill แปะจุดไปนะครับ เอาว่าถ้ามันไปเดินปะปนกับศัตรูตัวอื่นเนี่ย damage อาจจะหายไปหน่อยแต่ว่าตัวอื่นก็ตายเหมือนกันนะฮะหรือถ้าเหลือเป้าหมายนั้นเพียงตัวเดียวก็รับไปเต็มๆนะครับ ยิงครั้งหนึ่งใช้เวลา 5.5 วิแต่ว่า 5 ฮิตหนักๆหน่วงๆเลยนะครับ แต่ละช็อตนี้ไม่ใช่เบาๆ นั่นอาจจะเป็นจุดเด่นของ skill นี้นะครับ จริงๆเราประยุกต์ใช้กับพวกตัวอื่นๆ พวกตัวน้ำหนักน้อยได้นะครับ เพราะว่าพอมัน mark ปุ๊บนะครับแล้วมันเดินไปไหนก็แล้วแต่แล้วพอมันทิ้ง mark ไว้ปุ๊บไทฟอนสามารถตีนอกระยะไปที่จุดที่ mark ตกไว้ได้ใช่ไหมครับ ดังนั้นอันนี้อาจจะเล่นท่ายากหน่อย ซึ่งประยุกต์ได้นะครับทางเทคนิค การโจมตีทั้งหมดของไทฟอนเป็นกายภาพนะครับ แต่ก็เจาะ defense ได้แหละนะฮะจาก skill talent นะครับ ดังนั้น พี่ว่า skill ที่ 3 ไม่น่าจะหาตัวเปรียบเทียบได้นะ อาจจะเปรียบเทียบกับตัวของGolden Glow ที่เวลากด skill ที่ 3 แล้วโจมตีนอกระยะ แต่ว่า Golden Glow มันได้หมดไง และอันนั้นมันเป็นการโจมตีแบบ art นะครับ ไม่ขอเทียบแล้วกัน เอาว่าใช้คู่กันดีกว่านะครับ ในสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าซื้อไทฟอนได้อะไร ไทฟอนจะได้ตัว AFK 1 ตัวเหมือนพี่ทรอนนะครับ แล้วก็อาจจะเห็นคนเล่นบ่อย อาจจะเห็นพี่เล่นบ่อย เพราะว่ามันรู้สึกว่าแบบสบายนะครับ เราจะได้ไปโฟกัสทางอื่น จุดที่ไทฟอนยืนอยู่มันค่อนข้างจะเบาใจนะครับ แอบกด skill ใช้ง่ายกว่าพี่ทรอนอีกนะครับ เพราะว่ามัน SP มันตามเวลา ซึ่งมันโจมตีตัวบินตัวพื้นได้ มันโจมตีตัวหนักได้ กับบอสมานี่คือยิ้มเลยหวานเลยนะครับ เพราะว่า skill ที่ 3 ของไทฟอนนี่คือน้องเกิดมาเพื่อฆ่าบอสเลยนะครับ ไม่สามารถพูดได้เต็มปากนะว่าฆ่าบอสได้ทุกตัวเดี๋ยวมันมีสักตัวหนึ่งที่ไม่สามารถโจมตีกายภาพเข้าได้จะมาบอกพี่ว่าแบบมันฆ่าได้ไม่ทุกตัวครับพี่อะไรเงี้ย <laughs> แต่มันฆ่าได้เกือบทุกตัวแล้วกัน โดยเฉพาะไอ้พวกที่มันชอบหลอกเราอะสลับร่างสร้างร่างปลอม แล้วก็มุดท่อลงท่อ warp ไปนู่น warp ไปนี่นะโดนล็อกเป้าปุ๊บนี้ไปเลย อยากไปไหนก็ไปตามยิงไปถึงนู่น คือล็อกตั้งแต่ร่างแรกอะพอกลายเป็นร่างสองก็ยังยิงต่อครับ และยิ่งใครที่ใช้มิวซิสนะครับ แล้วชอบก๊อปปี้เป็นโรซ่า มันสบายใจกว่านะที่จะก๊อปปี้ไทฟอน เพราะว่าไทฟอนไปทำประโยชน์อะไรอย่างอื่นในหลากหลายสถานการณ์ได้มากกว่าโรซ่าแล้วพูดถึงหลากหลายสถานการณ์นะครับโรซ่าเนี่ยเวลาเจอศัตรูที่น้ำหนักน้อยเนี่ยโรซ่ามันไม่แรงเลย มาถึงตรงนี้นะครับหากจะต้องให้คะแนนถ้าเต็ม 10 นะครับพี่ให้ 9.5 ที่หักนี่จากข้อเสียเล็กๆน้อยๆนะครับจากค่าร่ายที่ค่อนข้างมาก Attack Speed ต่อฮิตค่อนข้างต่ำนะครับแต่ว่ามันการโจมตีมัน2ฮิต5ฮิตอะไรอย่างเงี้ยต่อการง้างธนู1ครั้งคือคุ้มนะครับแล้วก็จุกจิกเรื่องของเงื่อนไขต่างๆนะครับเช่นต้องสะสมการเจาะเกราะนะครับพอไม่มีศัตรูนานๆก็หายต้องเริ่มนับใหม่แล้ว skill ที่3เนี่ยมันต้องล็อกเป้าแล้วพอศัตรูมันไปตายที่อื่นปุ๊บเนี่ยพอมันเป็นเขตที่ไม่มีศัตรูเดินผ่านเราต้องปิด skill เริ่มใหม่แล้วก็มันแอบสุ่มเล็กๆนะครับเพราะว่าโจมตี5ฮิตนะว่าถ้ามันมีตัวปนๆอยู่มันไปลงหัวตัวอื่นได้ด้วยนะครับ แล้วจะแรงที่สุดก็ต่อเมื่อศัตรูที่น้ำหนัก3หรือมากกว่านะครับพอคิดไปคิดมาพี่ขอหักเหลือ9แล้วกันนะครับแต่ว่าให้9เต็ม10นะครับเพราะว่าจุกจิกเหมือนกันนะครับค่อนข้างจุกจิก หวังว่าข้อมูลในวันนี้จะไม่มีผิดพลาดอะไรนะครับ ก็ได้มาจากการทดลองที่เซิร์ฟเวอร์จีนนะครับยืมเพื่อนเอานะครับที่จีนไม่ได้มีนะครับแล้วก็เป็น ID จีนจากน้องภูมินะครับก็ขอบคุณน้องภูมิด้วยแล้วกันนะครับคือต่อแต่นี้ไปถ้าเป็นตัวใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวพี่จะลองจากที่เซิร์ฟเวอร์จีนก่อนนะครับ แล้วเตือนอีกนิดนึงนะครับตู้ rate ไทฟอน 50% มาครั้งเดียวนะครับเป็นโอกาสเดียวที่ rate มากถึง 50% นะครับครั้งต่อไปปุ๊บจะเหลือ 25% ก็เตรียมตัวกันด้วยนะครับก็เหลือเวลาอีก1สัปดาห์ก็คาดว่าจะมาแล้วนะครับก็เจอกันในไลฟ์กาชาอีกครั้งนะครับต้องเปิดหาไทฟอนให้ได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับขอให้น้องสนุกกับเกม Arknights นะครับแล้วก็ก่อนจากไปวันนี้นะครับแนะนำสปอนเซอร์ PowerPay บริการรับเติมเงินนะครับค่ายนี้สนับสนุน Arknights มายาวนานนะครับสามารถเติมได้ตั้งแต่สมัยแรกๆเลยถ้าใครเล่น Arknights มานะครับแล้วก็แบบสู้กับทุกตู้กาชาเช่นพี่นะครับโอ้โหเราประหยัดเงินจากเกม Arknights ไปได้มหาศาลนะครับก็ขอบคุณ PowerPay ด้วยนะครับน้องก็สามารถไปใช้บริการเติมเงินผ่าน PowerPay ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้สะดวกสบายมีระบบที่ทันสมัยขึ้นทุกวี่ทุกวันนะครับแล้วก็เติมเกมใหม่ๆได้หลากหลายมากนะครับเอาว่าไม่ว่าเล่นเกมไหนลองไปเช็คดูแล้วกันนะครับว่า PowerPay สนับสนุนเกมไหนบ้างนะครับวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ
Whispering, falling into a sleepwalk, pacing carefully.
I don't dream, closing each chapter without pain. Silent watch. There was a time I had a family, everything frozen.